ด้วยความประหลาดใจของเขาเองและของเรแขนก็หายสนิทแทนที่จะมีมันและเนื้อไม่เกรียมกลับกลับมีผิวหนังใหม่ที่ชัดเจนและสมบูรณ์ซึ่งแยกแยะได้จากผิวหนังโดยรอบอเพียงเพราะไม่มีขนอยู่บนนั้นบอบบี้ถ่ายรูปเพิ่มเติมมอและอีก สองถึงสาม วันต่อมาก็ไปหาฟิลิสพร้อมเรื่องราวที่น่าทึ่งและหลักฐานภาพถ่ายของเขาฟิลิสตรวจสอบเรื่องราวของบ๊อบบี้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับภรรยาของเขาและฮิลีซึ่งทั้งคู่ได้ยืนยันเรื่องนี้เธอพอใจเป็นการส่วนตัวว่าเรื่องราวและรูปภาพมีความถูกต้องจนเธอตัดสินใจว่านี่เป็นกรณีที่คู่ควรแก่ความสนใจของนอ อักสืบผู้มีชื่อเสียงแห่งหมอรักษาและนักจิตวิทยาที่โดดเด่นแห่งยุค ดอกเตอร์แอนดริเจพูฮริกซึ่งเธอเคยพบในการประชุมครั้งหนึ่งหลายปีก่อนและหลายครั้งตั้งแต่นั้นมา เพื่อตัดสินจากเรื่องราวของเขาเองแอนดริจาปูฮาริสคงได้เห็นปาฏิหาริย์และหลากหลายมากกว่ามนุษย์คนใดในวัฒนธรรมตะวันตกของเราการได้ยินเขาพูดถึงสิ่งเหล่านั้นด้วยวิธีที่อ่อนโยนอไม่เน้นสาระและเป็นจริงถือเป็นประสบการณ์การบิดเบือนความรู้สึกตามความเป็นจริงอย่างน่าตกใจรูปร่างเตี้ยแต่แข็งแรงและมีรูปร่างสูงมีผมหงอกหนาและมีหนวดสีเทาดำที่ขดตัวที่ปลายแขนเขาดูเหมือนไอน์สไตน์ผู้น่ารักเขาเป็นศาสตราจารย์และเป็นคนปากแห้งและสวมแว่นตาครึ่งดวงเมื่อเขาบรรยายจากบันทึกต่างๆและผู้ฟังจำนวนมากที่เคยได้ยินเขาพูดในช่วงไอ เมื่อกี่ปีที่ผ่านมาประสบปัญหาในการประสานทางและรูปลักษณ์ของเขาให้เข้ากับเนื้อหาที่ทางออกในการบรรยายของงอเขา วุฒิการศึกษาและอาชีพของเขาในฐานะนักวิทยาศาสตร์ไม่มีที่ติเขามีผลงานการประดิษฐ์และนวัตกรรมมากมายในสาขาอิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์ประสาทสรีวิทยาชีวไซเบอร์การวิจัย อี เอส พี และถือสิทธิบัตรของสหรัฐอเมริกาและต่างประเทศจำนวน ห้าสิบหก ฉบับสำหรับสิ่งประดิษฐ์ของเขางานดังกล่าวจะบรรลุผลได้ก็แต่โดยคนที่มีความละเอียดรอบคอบทางวิทยาศาสตร์อดทนขยันและใส่ใจในรายละเอียดเท่านั้น แต่นอกเหนือจากงานวิทยาศาสตร์ออร์โธดอกของเขาแล้วตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมาริจพูฮริกได้นำความเชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์ของเขาไปประยุกต์ใช้กับการศึกษาปรากฏการณ์ทางจิตศาสตร์และพาราซิคัน ซึ่งทำให้เขามีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดในการร่วมมืออย่างใกล้ชิดและการสังเกตนักจิตวิทยาที่มีพรสวรรค์มากที่สุดบางคนของช่วงเวลานั้นในลินแกอิก พีเตอร์เฮอร์โคส เฮริสโตนเอริโกและยูริเกเลประกอบไปด้วยยอกลุ่มที่น่าเกรงขามอย่างที่ใครก็ตามที่คุ้นเคยกับงานวิจัยด้านจิตศาสตร์วิทยาจะรู้จักดีและการที่ชายคนหนึ่งน่าจะได้ร่วมงานกับพวกเขาทั้งหมดก็ถือว่าน่าทึ่งเช่นกันไม่มีแบบแผนแห่งประสบการณ์ชีวิตใดที่สามารถเตรียมมนุษย์ให้พร้อมรับอัจฉริยภาพในการก้าวย่างของเขาและยอมรับบทบาทในฐานะสมณทูตและตัวกลางในการเชื่อมโอ โยงจักรวาลของมนุษย์ได้ละเอียดถี่ถ้วนไปกว่านี้แล้วมันเกือบจะดูเหมือนถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเช่นเดียวกับกระบวนการที่วางแผนไว้ของการริเริ่มอย่างค่อยเป็นค่อยไปกระบวนการของการโน้มน้าวใจอย่างอ่อนโยนซึ่งนำไปสู่ระดับต่างๆจากที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ไปจนถึงสิ่งที่ไม่อาจไต่รอดตรองได้งานของเขากับไมส์แกอิตและพีเตอร์เฮอร์โคสอยู่ในขอบเขตที่ค่อนข้างน่านับถือขอองค์การวิจัย อี เอส พี การศึกษาเกี่ยวกับคณะทางจิตอาถรรพ์เช่นกระแสจิตและการมียานทิพย์กับนักวิชาการชาวอินเดียดอกเตอร์วิโนดะซึ่งเขาบอกว่าเขาพบโดยบังเอิญในนิวยอร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขามีประสบการณ์ครั้งแรกเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางกายภาพของความเป็นตัวกลางเช่นการปรากฏเป็นรูปธรรมและผ่านทางเขาเองยังได้ทราบถึงการดำรงอยู่ของสิ่งที่ไม่ใช่ความฉลาดของมนุษย์ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เขาได้ไปบราซิลในภารกิจที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาและอีกครั้งที่คาอนข้างบังเอิญเขาได้ยินเกี่ยวกับศัลยแพทย์ทางจิตผู้น่าอัศจรรย์โฮเซเพโรเดอเฟรเทสหรือที่รู้จักในชื่อเอริโกผู้มีมีดเก่าขึ้นสนิมและไม่มียาชาหรือการเย็บแผลใดๆที่จะทำการผ่าตัดต่อเนื่องกันอย่างรวดเร็ว โดยแต่ละชุดของการผ่าตัดโดยปกติแล้วทีมงานโรงพยาบาลทั้งหมดจะใช้เวลาในการผ่าตัดนานกว่า ยี่สิบ เท่าปูฮาริสไปบราซิลหลายครั้งเพื่อศึกษาและถ่ายทำภาพเคลื่อนไหวของอาริโกและในระหว่างการเยือนเหล่านี้เขากล่าวว่าเขาเริ่มรู้จัก ยู เอฟ โอ เป็นครั้งแรกและได้ถ่ายภาพบางส่วนจริงๆไม่นานหลังจากอาริโกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พูฮริกได้ยินเกี่ยวกับยูริเกเลอร์และไปพบเขาที่อิสราเอลต่อมาเขาได้นำเกลเลอร์ไปยังยุโรปและสหรัฐอเมริกาเพื่อตรวจสอบโดยนักวิทยาศาสตร์และเขารายงานว่าได้พบเห็นปรากฏการณ์ที่ทำให้การงอ ช้อนและกุญแจอันโด่งดังดูเหมือนเป็นการเล่นของเด็กเช่นการที่เกลเลอร์ถูกเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วจากถนน อีสต์ ห้าสิบเจ็ด ที เอช ในเมืองนิวยอร์กไปยังระเบียงของบ้านอเซนิงขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณอาชีพของผู้ฮริกในฐานะผู้ตรวจสอบจิตใจอาจดูเหมือนเป็นกระบวนการเตรียมตัวสำหรับการเป็นทูตพิเศษของเขาหรือความรู้สึกและการตัดสินที่ค่อยๆลดลงข้อเท็จจริงประการหนึ่งที่อาจสนับสนุนมุมมองเดิมก็คือแนวคิดของการเชื่อมโยงของจักรวาลได้ผ่านมาโดยไม่ขึ้นอยู่กับผู้ฮริกในการสืบสวนหลายครั้งเกี่ยวกับพลังจิตที่น่าทึ่งเหล่านี้ เกลเลอร์ตั้งสมมติฐานว่าพลังของเขาถูกมนุษย์ต่างดาวทุ่มในตัวเขาและเมื่อตอนเด็กๆขณะเล่นอยู่ในสวนเขาก็หมดสติไปด้วยแสงเจิดจ้าที่ส่องออกมาจากศีรษะของร่างขนาดมหึมาที่ปรากฏสำหรับผู้ตรวจสอบพลังจิตคะนออื่นๆเกือบทั้งหมดยกเว้นผู้ฮริกคำกล่าวอ้างดังกล่าวอาจดูไม่ปกติแต่เมื่อถึงเวลาที่เขาได้พบกับยูริผู้ฮริกก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ มาบ้างแล้วและได้เสนอราคาในการสื่อสารบางอย่างกับนวยข่าวกรองจักรวาลที่ถูกกล่าวหาผ่านทางสื่อกลางของดีออร์วิโนดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ดอกเตอร์วินอดได้เผยแพร่ชุดการสื่อสารแปลกๆที่เต็มไปด้วยแนวคิดทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนซึ่งอ้างว่ามาจากเดอะไนน์ระหว่างการเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการวิจัยของผู้ฮริกในรัฐเมนปราดและนักจิตวิทยาชาวอินเดียคนนี้ตกอยู่ในภาวะมึนงงและทันใดนั้นก็เริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่แตกต่างจากของเขาโดยสิ้นเชิงการสื่อสารเริ่มต้นขึ้นกำลังโทรมาเราคือเก้าหลักการและพลังบุคลิกภาพถ้าคุณต้องการทำงานในความหมายร่วมกันอย่างสมบูรณ์เราคือพลังและธรรมชาติของงานของเราคือการเน้นย้ำถึงแง่มุมเชิงบวกวิวัฒนาการและเทเลวิทยาของการดำรงอยู่เราขอเสนอที่จะทำงานร่วมกับ คุณปราศัยถึงผู้ฮริกในประเด็นสำคัญบางประการเราต้องการเริ่มต้นพร้อมกันในมิติที่แตกต่างแม้ว่างานของคุณจะนำไปสู่สิ่งนี้ก็ตามเราได้รับการออกแบบเพื่อใช้คุณและเพื่อเติมเต็มความต้องการของคุณสันติภาพเป็นกระบวนการและจะเปิดเผยอย่างค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้นคุณมีความอดทนมากมายซึ่งจำเป็นอย่างมากในการผดภัยอันดังดามนี้แต่วันนี้ในช่วงเวลาแห่งการมาถึงของเราช่วงที่มีความสำคัญและน่าตื่นเต้นที่สุดในการทำงานของคุณเริ่มต้นขึ้น การสื่อสารเหล่านี้ซึ่งไม่เคยตีพิมพ์เผยแพร่ดำเนินต่อไปเป็นเวลาหลายเดือนนแต่ยุติลงเมื่อกลุ่มผู้ดูแลแยกตัวออกและดรวิโนดะกลับมาบ้านของเขาในอินเดียนั่นเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนที่พูฮริกจะพบกับเกเลอร์และ ยี่สิบสอง ปีก่อนที่การสื่อสารตามปกติกับเดอะไนน์